โอเคครับ มีคำถามสำคัญอันหนึ่งครับ คนจะคิดว่าเออฉันไม่มีคนรู้จักอ่ะ เปิด YouTube Channel วันแรกก็ยังทำได้กับภาษาชาวบ้านคือเหมือนกะโหลกกะลา ยังไม่มีความน่าสนใจอะไรใช่ป่ะ เพื่อนมาช่วย follow ก็มีแค่ไม่กี่คนน่ะ แล้วถ้าโพสต์ไปแล้วอยู่ดีมันจะมีใครเข้ามาไลค์มาแชร์มาคุยกับเขาหรออย่างเงี้ยเออสองท่านอยากตอบคำถามนี้ว่าไงดี
ก็คือจริงๆอะค่ะมันถ้าถ้าเราเริ่มต้นแบบเราไม่รู้อะไรเลยมันก็จะไปช้าเราแต่จริงๆมันจะมีเอ่อเครื่องมืออันหนึ่งก็คือให้เราอะจับกระแสสมมุติง่ายๆเลยตอนนั้นน่ะแบบเทรนบุพเพสันนิวาสดังมากอเจ้าจำได้ไหมคะดังแบบดังดัง
อ๋อเจ้าดังมากใช่ดังมากอ่า
เราก็ต้องทำคลิปแบบนั้นนะอาจจะแต่งหน้าอเจ้าหรือแต่งตัวอเจ้าหรือแต่งตัวไปเดินชมเมืองอะไรแบบเนี้ยคือเราก็ต้องทำที่มันอยู่ในกระแส
เออเก๋เก๋
เพราะว่าอะไรที่อยู่ในกระแสอะอยู่ๆแบบคลิปเราสมมุติดูเฉลี่ยสิบคนอะคลิปนั้นมันเป็นคลิปเปลี่ยนชีวิตเลยก็ได้คือคำพูดนี้ติดมาจากแม่อายนะคะคือเขาจะบอกว่าจงทำจนกว่าจะมีคลิปเปลี่ยนชีวิตคือตอนแรกอย่าเปิดมาแล้วติดแบบสวัสดีมารู้จักเรากันทั้งที่เราไม่ได้แบบหมายถึงไม่ได้มีฐานแฟนคลับ
ใช่
ถ้าเป็นช่วงแรกแล้วเราไม่มี follower ไม่มีอะไรเลยนะคะให้ทำจับกระแสไปก่อนถ้าคลิปเอาแต่ใจตัวเองถ้าจะพูดยังไงดีลงคลิปว่าแบบวันนี้มาเขี่ยหูแมวมันก็มีคนดูเพราะว่าคนเขาติดเราแล้วแต่ถ้าเรามาเขี่ยหู
เขารู้จักคุณแล้วอ่า
ใช่
แมวตั้งแต่เราศูนย์ follower คนก็จะแบบว่าอะไรวะ
อะไรวะ
อีหยังหวะ
เอออีหยังวะประมาณนี้ค่ะ
<laughs> อีหยังหวะอ่าโอเคโอเคแปลว่า Facebook ก็จะมีอัลกอริทึมที่ช่วยให้คลิปเราเป็นที่มองเห็นอยู่แล้วป่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
แปลว่าคุณไม่ต้องทำโฆษณาอะไรคลิปเราก็อาจจะมีคนเห็นอยู่แล้วโดยธรรมชาติ
มันมีอยู่แล้วเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ด้วย Data พวกนี้มันเป็น เอ ไอ มันช่วยผลักดันอยู่แล้ว
อ๋อ
ถ้าสำหรับผมนะ
โอเค
สำหรับในเรื่องของ Facebook อ่ะอาจจะดูยากไปถ้าเกิดผมแนะนำเริ่มต้นในการทำคลิปผมว่า YouTube
สมมติแน่นอนผมว่าคนฟังคลิปเนี้ยหลายคนอาจจะเพิ่งเริ่มต้นเนาะทั้งที่เป็นศูนย์กับมีนิดหน่อยใช่ไหมครับตอนนี้ผมว่าโซเชียลดังๆอาจจะมีสี่ตัวเนาะ
ใช่
Facebook Instagram YouTube แล้วก็มาใหม่ร้อนแรงมากคือ TikTok
TikTok ใช่ครับ
ถ้าสมมติเขาอยากจะโฟกัสแน่นอนคนใหม่ๆอาจจะยังทำงานบางคนอาจจะทำประจำอยู่ก็ได้เวลาเขายังน้อยหรือบางคนอาจจะรู้สึกยังยังยังตื่นเต้นไม่กล้าลงมือเต็มที่ถ้าสองท่านแนะนำซิว่าถ้าเขาจะเริ่มเลือกสักอันหนึ่งเริ่มก่อน
อืม
จริงๆอ่ะ TikTok มาแรงแต่
เตรียมก่อน อืม
เรายังไม่ได้เห็น way ที่ชัดเจนว่าจะทำรายได้ได้ยังไงแต่สิ่งที่อยู่ยงคงกระพันก็คือ YouTube ค่ะ
YouTube อ่าโอเค
YouTube มันจะเป็นอะไรที่แบบอัลกอริทึมเขาเจ๋งมากเหมือนมีระบบดันคลิปอะคลิปนี้ดังนะคลิปนั้นดังนะแบบคลิปเราถ้ามีคน search อาจจะเจอแต่ถ้าเป็นพวกแบบ TikTok มันมันต้องสไลด์ขึ้นไปเรื่อยๆมันไม่สามารถ search ได้แต่
อ่า อ่า
YouTube มันเป็นคลิปที่แบบถึงเราตายไปแล้วเรายังสร้างรายได้อะได้อะ
อ๋อโอเคครับ
ใช่ครับ
วันนี้จะพยายามพยายามพยายามจับประเด็นให้แบบง่ายลงว่าสมมติผมทำ YouTube สมมติเป็นคนใหม่ๆนะไม่มีตัวแท็กเลยทำคลิปเสร็จแล้วสองคนพูดว่าสองอย่างที่ควรทำให้ดีคือชื่อคลิปกับปกถูกปะ
ใช่
ชื่อคลิปกับปกทำให้ปังน่าจะรอดแล้วแล้วก็เทรนนะจับเทรนให้ได้
เป็นเทรนสามสามอย่าง
สามอย่างนะเทรนชื่อคลิปแล้วก็ปกถ้าไปด้วยกันจะเจอคลิปเปลี่ยนชีวิต
ใช่สามอย่าง
ใช
ใช่
อ่า
่
ทำไปเรื่อยๆคือบางคนเขาฟุกคลิปเดียวดังตู้มเลยแต่ว่าบางคนก็สิบคลิปยี่สิบคลิปอะไรอย่างนี้ก็
โอเค
พยายามทำให้สม่ำเสมอ
คำว่าสม่ำเสมอคือเท่าไหร่สัปสัปดาห์ละคลิปถือว่าน้อยไปไหม
น้อยมาก
ใช่สำหรับไอติมตอนแรกที่ไอติมปั่นไปเรื่อยๆคืออาทิตย์หนึ่งอ่ะไอติมเขาก็ทำเจ็ดคลิปเลยนะมันก็มีนะ
คือวันละคลิปเลยว่ากันเถอะสรุป
ใช่ลงลงลงวันละคลิปเลยนะที่แบบว่า
คือช่วงช่วงแรกที่แบบอยากได้ยอดอะ
ใช่ช่วงแบบปั่นปั่นปั่นเราต้องปั่นเราต้อง
ช่วงปั่นอะ
อืม
ปั่นคือการการที่จะหาคลิปเปลี่ยนชีวิตอะสมมุติว่ายี่สิบคลิปเรากว่าจะได้คลิปเปลี่ยนชีวิตใช่ไหมถ้าเกิดเราทำเจ็ดวันเลยมันก็จะเร็วขึ้นถูก
บอกว่าทำได้เยอะอาจจะมีโอกาสยิงโดนสักนัดแบบว่าเออยิงไปก็
ใช่
ใช่ใช่
อ่าโอ
ใช่
ใช่
เคโอเค
เรายิงรัวๆรัวๆรัวๆเลยอะไรเงี้ยใช่มันก็จะโดนเร็วขึ้น
เผื่อจะโดน ทีนี้คลิปเนี้ยโอเคครับไม่ต้องไม่ต้องตัดต่อเลิศหรูเพราะยังมือใหม่ยังไม่ต่อไม่เป็นเนาะ
อืม
คลิปหนึ่งควรยาวกี่นาทีครับโดยเฉลี่ยถึงจะเหมาะสม
คลิปหนึ่งเอ่อถ้าเป็นแบบพวกสถิติเลยอะค่ะไม่ควรโอเวอร์เกินสิบนาที
บางควรจะสั้นกว่าสิบนาทีควร
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นคนที่แบบมีฐาน follower แล้วบางทีเป็นชั่วโมงด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่ทำแค่สิบถึงสิบห้านาทีก็พอปัจจัยแรกเลยคือสมมติเราตัดต่อไม่เก่งอะค่ะเราลองนั่งสวมวิญญาณเป็นคนดูเราต้องรู้ตัวเองก่อนนะว่าแบบถ้าเราเป็นคนอื่นเราจะดูคลิปนี้ไหม
อืมอืม โอเคขอบคุณมากครับก็สิบถึงสิบห้านาทีหาคนมาช่วย feedback เอา
ใช่
แค่นี้ก็สามารถเริ่มต้นได้สรุปประเด็นตรงนี้เผื่อคนเพื่อนผู้ฟังฟังมายาวๆเพลินเพลินๆแล้วเล่ากันมันมาก
ใช่ อืม
ก็คือหนึ่งต้องมีความตั้งใจก่อนถูกปะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ต้องตั้งใจมากๆเลยต้องมุ่งมั่นตั้งใจในการทำใช่ไหมครับแล้วก็เคล็ดลับอันหนึ่งคือเปลี่ยนจุดอ่อนให้กลายเป็นจุดขายแล้วก็ทำจับกระแสให้ได้
อืม
ชื่อคลิปกับปกคลิปต้องต้องดีประมาณนึงแล้วก็คลิปประมาณ
ต้องปัง
สิบถึงสิบห้านาทีประมาณนี้ก็เริ่มต้นได้แล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
อ่าหรือพูดเรื่องหนึ่งคือทำให้บ่อยอย่างน้อยวันละครั้งได้เอ้ยวันละคลิปได้ก็จะยิ่งดี
อืม
โอเคครับผมว่าฝั่งคอนเทนต์คนน่าจะได้ไอเดียแล้วว่าเออถ้าวันนี้เขามี passion หรือมีความรู้สึกอยากจะมามุ่งมั่นฝั่งนี้เพื่อเป็นอาชีพอีกจริงคือเติบโตฝั่งหนึ่งเขาน่าจะเริ่มได้แล้ว
อืม
อันนี้ย้อนกลับมาด้านที่เป็นแบบเรื่องของขายแล้วอ่ะสมมติเขาเจอของที่เขาอยากขายจริงๆแหละสมมติเขาเจอแล้วนะเขาเริ่มละเขาทำเขาก็ไปขายแล้วแล้วก็ยังไม่มีคนมาซื้อทำโฆษณาเหมือนที่เขาสอนแล้วยังไม่มีคนมาซื้อเนี่ยเขาควรทำยังไงต่อไปครับ
อืมสมมุติว่าผมมีสินค้าตัวหนึ่งยกตัวอย่างสินค้าอะไรดี
อ่ะง่ายๆตัวอย่างนี้มันกำลังคิดอยากขายหน้ากากแข่งคนอื่นบ้างแต่ชอบหน้ากากอยากขายหน้ากากคนอื่นบ้างเออ
หน้ากากเหรอผมผมก็จะมีในการ
อืม
add value เข้าหรือว่าสร้าง story มาก
อย่างเช่นแบบคนหน้าเป็นสิวทำหน้ากาก anti bacteria ไปเลย
อืม
แปลว่าเหมือนกับต้องทำสินค้าให้ตอบโจทย์คนกลุ่มหนึ่งให้ชัดเจนมากขึ้น
ใช
ใช่ใช่เนี่ยอันนี้อันนี้สำคัญมากเราต้องรู้ว่าเราจะขายใคร
่ ใช่คือเราไม่สามารถเอาหน้ากากอันหนึงมาบอกว่าใส่ได้ทุกคนเลยสมมติว่าวันหนึ่งมีมีคนหนึ่งมาซื้อแล้วเขาถามว่าเด็กใส่ได้ไหมเรารู้นะว่าเด็กใส่ไม่ได้อ๋อใส่ได้จ้าปรากฏ
อ่า อ่า
อืม
ไปคาดปุ๊บเต็มหน้าลูกเขาเลยมันก็
อืม
<laughs> กลายเป็นผ้าปิดหน้าไปแทน
ใส่ไม่ได้แล้ว
ใช่
ใช่
มันมีจุดขายแหละต้องจะขายมันควรจะมีจุดขายละขายเพื่อแบบ
ประมาณนี้ ใช่
เราต้องสตรองในจุดขาย
สรุปก็เลยก็คืออย่าสักแต่จะขายให้ให้ดูว่าเหมาะกับลูกค้าคนนี้หรือเปล่าอืมใช่
ชอบมากเลยเหมือนที่สองเราบอกว่าเออกลุ่มเป้าหมายเราชัดเจนก่อนหนึ่งแล้วสองคือเรามีใส่ใจในสิ่งที่เราขายด้วยก็จะทำให้ดี ทีเนี้ยคำถามที่ได้ยินบ่อยเหมือนกันต้องตั้งราคาเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ครับ ครับ
หน้ากากในตลาดมีตั้งแต่แบบหลักไม่กี่สิบอ่ะเนี่ยอันละสองร้อยอ่ะจริงไหมทุกคนเคยเจอหมดไม่ว่าจะขายอะไรอะของแกแพงที่ร้านนึงยังขายถูกกว่านี้เลยเออ
อืม ใช่ อืม
เราจะจัดการปัญหานี้ยังไงดี
คืออย่างที่บอกว่ามันต้องดู value เราคอนเทนต์เราที่ส่งไปถึงลูกค้าด้วยไอติมไม่สามารถบอกได้เลยว่าตั้งราคาขายเท่าไหร่คือมันมีหลายองค์ประกอบหลายปัจจัยมาก
อืม
ใช่
อืม
ไม่ว่าจะเป็น material ไม่ว่าจะเป็น packaging ไม่ว่าจะเป็นค่าการตลาด ไม่ว่าจะเป็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่เป็นส่วนผสมของต้นทุนของเรานะครับผม เราก็ต้องรู้จัก
ใช่
target ของเราว่าเขามีกำลังซื้อเท่าไหร่ เขามีเอ่อพฤติกรรมยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือจริงๆอ่ะการตั้งราคาถ้าแบบตั้งราคาแล้วแบบเอาคือเอาที่แบบลูกค้าเขาประเมินมูลค่าเราไม่ได้ควรตั้ง value ให้สูงๆอันนี้พูดตัวอย่างง่ายๆเลยที่ทุกคนเข้าใจเลยสมมติหน้ากากปลุกเสกใส่แล้วกันภัยรถชนก็ไม่กระเด็นอะไรประมาณเนี้ยเราก็สามารถตั้งหน้ากากแบบหมื่นนึงสำหรับคนที่เชื่อแล้วก็บูชาในสิ่งนี้อะไรประมาณนี้
อืม สายมู คุยมาถึงประมาณนี้คิดว่า ท่านผู้ฟังน่าจะแบบเออเห็นภาพแล้วว่าการเริ่มต้นธุรกิจออนไลน์หรือว่าการเริ่มทำอะไรสักอย่างผมว่าน่าจะดีแล้วนะและนี่มีคำถามจะถามต่อรายการเราไม่จบกันง่ายๆแบบนั้นนะฮะ สำหรับผมนะผมพูดตรงกล้าพูดออกรายการออกสื่อเลยว่าสำหรับผมเลยว่าคนที่ประสบความสำเร็จอายุยังน้อยตัวจริงๆที่ผมรู้จักเลยกล้าพูดไม่งั้นไม่กล้าเชิญออกรายการทำเองจริงประสบจริงอายุยังน้อยจริงผมกล้าพูดทุกคนประสบอุปสรรค
ใช่
ระดับแบบพายุสลาตันถล่มระเบิดลงตูมเมืองพังอะไรเงี้ยผมว่าทุกคนน่าจะเคยเจอถ้าวันหนึ่งคนที่ทำธุรกิจเจอสิ่งนั้นนะครับอยากฝากถึงเขาให้เขาสามารถก้าวข้ามสิ่งนี้ได้ครับ
ใช่
เราต้องทำใจก่อนว่าหนึ่งเราเป็นมนุษย์ การที่แบบเราจะต้องเจอเรื่องทุกข์อะไรแบบนี้เป็นเรื่องที่ปกติมาก แต่สิ่งที่วัดว่าเราจะกลับขึ้นมาแบบลุกขึ้นมาได้ไหมอ่ะ ติมต้องบอกเลยว่าอย่าให้ความสงสัยมากัดกินหัวใจเรา สุดท้ายที่ติมกลับขึ้นมาพังอาจได้อีกครั้งอ่ะ คือติมกลับไปย้อนมองตัวเองว่าคุณค่าของเราอยู่ที่ไหน คุณค่าที่เราสามารถส่งมอบให้โลกใบนี้คือยังไง
อืม
คือไอติมอยากจะแชร์เรื่องนี้ด้วยไอติมก็เคยขาดทุนมูลค่าประมาณ สิบถึงสิบห้า ล้านประมาณนี้แต่ติมไม่เครียดเลย อาจจะเป็นเพราะว่าแฟนด้วย ขอข้ามไปพี่หนุ่มก่อน พี่หนุ่มบอกว่าขนาดของปัญหาใหญ่เท่ากับตัวคน ก็กลายเป็นว่า อ๋อ แสดงว่าเรายิ่งใหญ่ที่จะเจอปัญหาที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้ไหม คือมันมันสามารถเปลี่ยนจากจากร้ายกลายเป็นดีได้เลย ก็คือเราก็แบบไม่เอาใจไปผูกตรงนั้น เพราะมันเสียเวลามาก ติมว่าครั้งหนึ่งอ่ะเกิดมาควรใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุด
แล้วก็ที่สำคัญเลยขอเสริมนิดนึง ทุกครั้งที่เราผิดพลาด ขอให้เราเรียนรู้กับมัน เราก็เราจะไม่ผิดพลาดในครั้งแบบนี้อีก เรียนรู้ไปกับมัน เออเราผิดพลาดตรงไหน เรามาปรับตรงนั้น เก็บ feedback กลับมากลับมากลับมา แล้วเราก็เอามาปรับให้มันดีขึ้น
อืมอืม
ทุกครั้ง ทุกครั้งที่ผิดพลาดเราต้องเก่งขึ้นทุกครั้ง และอีกอย่างคือเราต้องพยายามอย่าอยู่คนเดียว เพราะว่าการที่เราอยู่คนเดียวแล้วเราผิดพลาดในตอนนั้นอ่ะ เรารู้สึกว่าเรา down เรารู้สึกแล้วว่าเรามืด
เรารู้สึกตัวเล็กมาก มืดมากหลังชนฝาเห็นแต่
มืดแปดด้าน
อืม
พยายามใช่
ปัญหา มองทางไหนก็เห็นแต่ปัญหา แต่คนข้างนอกมองมาบางคน
อืม
บางคนเขาด่าเรา ก็เหมือน เหมือน เหมือนไอ เหมือนหนังสือเขาบอกว่าป่านนี้เขาสบายใจเฉิบไปแล้วป่านนี้เขากินไอติมสบายใจเฉิบไปแล้ว
อืม
คือเราต้องรู้จักที่จะ
อืม
let go ในส่วนนี้ด้วย
คือพูดตรงๆเหมือนกับว่าเราอยู่ใกล้ปัญหามากเกินไปฮะ
อืมอืม
จนจนเราจนเรามองไม่เห็นทางออกที่มันอยู่ข้างบน
เราจะมองไม่รอบ
อืมอืม
สุด เนี่ยเหมือนกับอันนี้มันเป็นกำแพงแล้วเรามองใช่
ใช่ ทั้งๆที่เงยก็เห็นแล้ว
ใช่ แต่เราแบบอยู่ใกล้เกินไป เราก็พยายามหาคนที่แบบเออช่วยชี้แนะให้เราหาหาคนที่พยายามให้กำลังใจเราเออว่ามันจะมีทางออกทางไหนนะครับผม
อืม
อันนี้สำคัญมากๆ ช่วงนั้นเราพูดตรงๆ ถ้าเกิดช่วงนั้นไม่มีพี่หนุ่มเราก็ลำบาก
โอ้สาธุขอบพระคุณครับ
ใช่
ขอบพระคุณครับ ก็ขอบคุณที่ที่พูดถึงด้วยแล้วก็ขอบคุณที่มาแชร์ไปเลยนะเพราะผมเชื่อว่า
<laughs>
ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ฟังคลิปนี้อยู่หรือไม่ฟังก็ตามเขาก็กำลังประสบปัญหาอยู่เหมือนกันจากโควิด
อืม
ช่วงนี้ผมมีโอกาสโค้ชหลายคนเหมือนกันที่เขากำลังต้องการกำลังใจเนาะ ก็ก็ฝากกำลังใจทั้งสองท่านและถึงทุกคนด้วยเนาะ และกับหลายๆคนที่กำลังจะเริ่มทำธุรกิจก็ทำใจเลยได้ไหมว่าเดี๋ยวก็เจอถูกไหม
ใช่
มันต้องมันทุกคนจะมีปัญหาในรูปแบบของเขาเอง
ใช่
แปลว่าง่ายๆครับท่านผู้ชมครับ ปัญหาเจอแน่นอนไม่ต้องกลัว
อยู่ที่เราจะเรียนจะเผชิญกับปัญหานั้นยังไง
โหผมคิดว่ารายการนี้น่าจะอิ่มมาก อาจจะตัดได้สองตอนด้วยซ้ำนะยาวขนาดนี้ ซึ่งก็ดีครับ สุดท้ายละกัน สุดท้ายละกันไม่อยากรบกวนสองท่านนะขอบคุณที่ให้โอกาสผมได้มาสัมภาษณ์แล้วก็แบ่งปันคน ไม่รู้จะได้กี่ร้อยกี่พันกี่ล้าน ถ้าได้ถึงล้านก็จะดีใจมาก
ครับ ครับยินดีมากเลยครับ
สุดท้ายละอยากให้ฝากถึงทุกคนที่เขามีความตั้งใจว่าเขาอยากชีวิตชีวิตดีขึ้นเหมือนสองท่านที่เคยเป็นมาก่อน เขาก็ได้การสร้างชีวิตที่ดีขึ้นและครอบครัวที่ดีขึ้น อยากฝากถึงเขาดีครับ
คือในโลกตอนนี้ค่ะมันมีการโชว์ความประสบความสำเร็จมากมายใช่ไหมคะ
อืม
ซึ่งบางคนที่เคยใช้ชีวิตอยู่ดีๆบางทีก็เป็นทุกข์เฉยเลยจากการไปดูโปรไฟล์ Facebook คนอื่นอะไรประมาณนี้ไอติมอยากให้กลับมามองตัวเองแล้วก็กลับมาจบที่ใจตัวเองว่าสุดท้ายแล้วคำนิยามของความสำเร็จของเราคืออะไรอย่าไปยึดติดกับความสำเร็จคนอื่นอย่ากดดันแต่ให้ enjoy กับทุกช่วงที่จะก้าวข้ามคือยังไงวะเหมือนเราตั้งความสำเร็จไว้อย่างเงี้ยเหมือนเราตั้งความสำเร็จว่าฉันจะปีนเขาเอเวอเรสต์แต่อย่าไปผูกติดว่าอ๋อถ้าปีนเขาเสร็จนั่นแหละคือความสำเร็จแต่ความสำเร็จมันเริ่มจากก้าวแรกที่คุณเดินแล้ว
ก็อย่างที่ไอติมไอติมก็พูดไปแล้วสำหรับผมผมขอฝากข้อคิดไว้ดีกว่าข้อคิดในการดำรงชีวิตดำรงธุรกิจนะครับผมสิ่งที่คนเขาจะผิดพลาดนะครับผมมันไม่ใช่เรื่องของปัญหาที่มันใหญ่แต่ว่าคนเขาจะผิดพลาดในปัญหาที่มันเล็กไม่มีใครสะดุดก้อนหินใหญ่ครับมีแต่คนสะดุดก้อนหินก้อนเล็กๆเท่านั้นเราพยายามโฟกัสในจุดเล็กๆนะครับผมไม่ต้องไปถึงปัญหาเราก็เจออยู่แล้วเราก็เห็นมันแล้วว่าตรงนั้นมันจะเป็นปัญหาพยายามโฟกัสอะไรที่มันเล็ก
อืมอืม อืม ขอบคุณที่ส่งผลแชร์ประสบการณ์ถึงอย่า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 งติมเนี่ยพูดถึงเรื่องความมุ่งมั่นการศึกษาการตัวอย่างอย่างอย่าไปสนใจคำปากหอยปากปูใช้คำนี้ได้ไหมเสียงเสียงลือนี่จริงๆเขาว่ากันว่าดูโซเชียลมากบางทีเป็นซึมเศร้านะ
ๆอ่า
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
เออเรายิ่งเห็นเปรียบเทียบมากๆเข้ากับยิ่งรู้สึกท้อแท้มากกว่าได้กำลัง
ใช่
ใช่ใช่เราต้องจับจิตตัวเองให้ได้สมมติเราเป็นคนที่มองคนอื่นประสบความสำเร็จแล้วเรามีไฟซึ่งดิเป็นคนแบบนั้น
ใจ
อืม
แล้วพอเรามองแล้วอู้เก่งจังเลยแล้วเราก็ดูว่าเขาทำยังไงเราก็แกะรอยเขามาแต่ถ้าเรา
ไปตามมาแกะรอย
อืม
รู้ตัวว่าคืออย่างอติมก็เคยเหมือนกันมันมีช่วงที่แบบเวลาดาวๆเวลาดูเขาเอา เครียดเฉยเลยอะไรแบบเนี้ย
เออเออได้ไม่เป็นไร
อืม
ใช่เราก็จะจับจิตโอเคเรา off เลย
โอเคโอเคดี
off โซเชียลเลยประมาณนี้ค่ะต้องจับจิตตัวเองให้ทัน
ดีครับแล้วก็ชอบที่เฟรนไฟพูดนะ เราไม่เคยสะดุดหินก้อนใหญ่เพราะเราเห็นมันอยู่แล้วถูกป่ะ
ใช่
อืม
เราสะดุดหินเล็กๆตัวที่เรามองไม่ค่อยเห็นไม่ได้สังเกตไม่ได้ใส่ใจซึ่งจริงสองประเด็นนี้ผมว่าดีมากนะ สำหรับคนที่ที่กำลังจะเริ่มอะไรใหม่
อืม ใช
อันนี้แชร์ส่วนตัวเป็นการเพิ่มเพิ่มเพิ่มติให้สองท่านด้วยเนาะเพราะว่าส่วนตัวเองด้วยคนใกล้ตัวลูกค้าผมด้วยเนี่ยเขากำลังจะเริ่มอะไรใหม่เหมือนกัน
่
หนึ่งคือ เราไปเห็นคนที่ทำมาแล้วเยอะแยะเลยอะสำเร็จกว่าเราเยอะแล้วจะไปสู้เขาได้ยังไงวะ
อืม
หนึ่งก็เริ่มห่อเหี่ยวใช่ป่ะ
ใช่
เห็นคนทำดีกว่าเราแล้วเหี่ยวอะกลายว่าเราก็บอกตัวเองว่าทำถามตัวเองใหม่มันใช่ทางเหรอวะที่คิดแบบนี้ซึ่งเราก็ต้องปรับ mindset เราให้เราไปได้สองคือแน่นอนเราไม่เคยพลาดอะไรใหญ่หรอกเพราะมันใหญ่มันชัดไปอะเราจะรู้อะหรือมีคนโลกโซเชียลมันแชร์กันจะเราไม่พลาดหรอกเราจะพลาดแต่โทษภาษาชาวบ้านในรายการไม่ได้ออกอะไรทีวีพูดแล้วพลาดแต่อะไรโง่ๆอะพูดอย่างนี้ดีกว่า
<laughs> ใช่
ในภาษาชาวบ้านพลาดแต่อะไรโง่ๆแล้วมันนั่งเก๊โกหลกเลยไม่น่าพลาดอะไรโง่ๆเล็กๆน้อยๆเนาะ
อืม
เรากลับไปเสียกับเรื่องใหญ่ๆมากเกินไป
ใช่
เล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ได้แปลว่าต้องมาทำละเอียดจนเราปวดกระบาลนะทุกอย่างต้องแต่ว่าแค่แค่มีสติแล้วก็โฟกัสกับมันให้เต็มที่แค่นั้นเองวันนี้ขอบคุณสองคนมากขอบคุณจริงๆคุณจากใจนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณมาก
ไม่รู้จะขอบคุณยังไงนี่พูดออกรายการเลยว่าผมพูดตัวผมมีบุญมากเลยนะที่มีคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆเขาผ่านชีวิตคือพวกเรารู้จักกันพอสมควรเขาเขาผ่านชีวิตจริงๆอย่างนั้นมาเลยอะตั้งแต่วัยเด็กที่เขาเล่าอะครับเขาต้องทำเองทำอะไรเองสองคนมี
หนุ่ม
passion สร้างชีวิตตัวเองขึ้นมาจนสองคนถูกโกง
ใช่ทุกคน
โดนล้มโดนดราม่าขนาดใหญ่ในโซเชียลเขาโดนมาหมดมุ่งเขาโดนมาหมดแล้วครับแต่ว่าทุกคนก็ผ่านมาได้แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วทุกวันนี้มานั่งคุยกันก่อนถ่ายรายการเราเห็นเลยว่าเขาทั้งสองคนกำลังมีหนทางของเขาที่จะเติบโตไปเรื่อยๆได้ก็อยากให้คลิปช่วงนี้ตอนนี้ซีรีส์นี้ครับเป็นแรงบันดาลใจเป็นวิธีการและเป็นวิถีทางให้หลายๆคนได้เติบโตไปเหมือนทั้งสองท่านนี้ขอบคุณสองคนมากครับวันนี้ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
มากครับขอบคุณทุก
ครับข
ะ
คนมาก
อบคุณทุกคนมาก
ขอบคุณพี่หนุ่ม
ครับ
ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณเฟ้นขอบคุณทุกคนค่ะ
มีอะไรคอมเมนต์ได้นะครับที่สำคัญอ่ะอยากติดตามสองคนนี้ตามช่องทางไหนได้บ้างครับ
อ่าไอติมเลย
ช่องไอติมสตัฟค่ะก็คืออย่างที่บอกว่าเป็น
ใน
YouTube ที่แบบกำลังเพิ่งปั้นเพิ่งอะไรแบบนี้ค่ะ
ในเรื่องของการขายของถ้าเกิดใครใครสนใจในเรื่องของเอ่อพวกสกินแคร์ก็สามารถติดต่อมาช่องทาง La Glace ตรงนี้ได้เลยนะครับ
อ่าเดี๋ยวจะขึ้น <laughs> ขึ้นขึ้นให้
ทำให้ตรงด้วยนะเพราะเราทำมือไว้แล้ว
เอาได้จ้า
<laughs> ครับผม
ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนมาก
ยังไง ครับขอบคุณพี่หนุ่มมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
นะครับ
ขอบคุณ
ครับสวัสดี
ขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับ